ศูนย์เวชศาสตร์ ฟื้นฟูสุขภาพและชะลอวัย ไก่สดสดต้อง เอส พี เอ็ม สั่งออเดอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม หนึ่ง เจ็ด เก้า ห้า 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 ร้านลูกปัดจัดให้ตามสั่ง น้ำหอมไฮโซแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โทร ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง แปด ห้า เก้า สี่ ห้า สวัสดีนะครับ สวัสดีปีใหม่นะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ในดวงชะตานะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปพิเศษที่อาจารย์จะมาดูดวงชะตาพยากรณ์ดวง สิบสอง ปีนักษัตรนะครับ ว่าดวงชะตาเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปแล้วนะครับ จะมีเหตุการณ์หรือดวงดาวอะไรซึ่งเปลี่ยนแปลงต่อดวงชะตาของทั้ง สิบสอง ปีนักษัตรบ้าง นะครับ เออ ก็จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะครับในดวงชะตาก็จะย้ายจากยุค แปด เข้าสู่ยุค เก้า ในดวงชะตา ก็จะมีผลในทางโหราศาสตร์จีนไปเนี่ย ยี่สิบ ปี นะครับ ในดวงชะตาต้องเรียกให้ถูกต้องนะครับว่าพอเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปเนี่ย หลังตรุษจีนนะครับ หลังช่วง สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปแล้ว ถือว่าเป็นมังกรไม้ธาตุไฟ ยุค เก้า นี่ก็ถือว่าเข้ามาเสวยอายุนะครับ ไปตลอด ยี่สิบ ปีในดวงชะตาเนี่ยนะยุค เก้า ก็ถือว่าเป็นธาตุไฟในดวงชะตานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในดวงชะตา สิบสอง ปีนักษัตรเนี่ยคุณจะต้องมีพลัง มีพลังกาย พลังใจ พลังสติปัญญา ที่จะลุยต่อสู้นะครับ ในการดำเนินชีวิตอย่างเต็มที่ จะต้องมีความทะเยอทะยาน มีความกระตือรือร้นนะครับ หนักเอาเบาสู้ ขยันเข้าไว้ รวยประสบความสำเร็จในดวงชะตาเลยนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการติดต่อสื่อสารต่างๆ โลกออนไลน์โซเชียล WhatsApp ไฮไฟ TikTok นะครับ จะประสบความสำเร็จในดวงชะตา ถ้าคุณมีความรู้ความเชี่ยวชาญเฉพาะทางเนี่ยนะ ให้คุณแสดงผลงานหรือความรู้ของคุณออกมาให้เต็มที่ คุณจะประสบความสำเร็จ นะครับใช้ทักษะความรู้คุณที่มีเนี่ยให้เป็นประโยชน์ก่อเกิดรายได้ให้กับดวงชะตาของคุณ คุณจะเป็นผู้นำหรือผู้ตามนะครับก็ขึ้นอยู่กับความรู้ความสามารถของดวงชะตาของคุณต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าสู่ยุคที่ เก้า ในดวงชะตาของขวัญเป็นมหาสิริมงคลปีใหม่นะครับสายมูพลาดไม่ได้ท่านใดสนใจบูชาติดต่อเพื่อเสริมดวงชะตานะครับมหายันฮวงจุ้ยอาจารย์จะมีสามสีนะครับก็จะมีสีดำสีแดงสีเหลืองนะครับในดวงชะตาความหมายของสีดำสีแดงและสีเหลืองในดวงชะตานะครับก็คือการเริ่มต้นการค้าการขายเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จและมั่นคงในดวงชะตานะครับ ท่านใดสนใจติดต่อเช่าบูชาได้ตามรายละเอียดที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับแล้วก็มีลูกศิษย์ เอฟ ซี นะครับสนใจติดต่อมาเช่าบูชานะครับสนใจให้บูชาทั้งสามสีเลยนะครับเออก็ได้นะครับอาจารย์ก็จะคิดราคาพิเศษไปให้นะครับก็ติดต่อมาหลังไมค์ได้เลยนะครับเพื่อต้อนรับปีใหม่ฟ้าใหม่นะครับเข้าสู่ยุคที่เก้าธาตุไฟอันเป็นมหาสิริมงคลในดวงชะตาทั้งสิบสองปีนักษัตรที่อาจารย์จะมอบไปให้นะครับความเป็นมงคลความเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จตลอดไปเลยนะครับดวงชะตาของคนที่เกิดในปีขาลประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับในดวงชะตาในปีนี้ในช่วงที่จะเปลี่ยนจากปีนักษัตรปีเถาะเข้าสู่ปีมะโรงเนี่ยนะครับเอ่อก็ช่วงก็ของจีนก็ช่วงตรุษจีนกุมภาถ้าของไทยก็ช่วงสงกรานต์ไปแล้วนะครับก็จะเปลี่ยนจากปีนักษัตรปีเถาะเข้าสู่ปีมะโรงโดยสมบูรณ์นะครับแล้วในดวงชะตาก็จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาของแต่ละคนคนเกิดปีขาลถือว่าดวงชะตาของคุณในปีนี้ นะครับถ้าดวงชะตาคุณดีเนี่ยบอกได้เลยคุณจะประสบความสำเร็จมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีชีวิตความเป็นอยู่ที่มั่นคงมีเงินมีทองไม่อับจนหนทางมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตและสิ่งที่โดดเด่นมากที่สุดช่วงหลังจาก เมษาไปนะครับดวงชะตาคุณจะมีเสน่ห์เหลือหลาย คุณจะมีเสน่ห์มากจะเป็นที่ยอมรับในสังคมทำอะไรก็จะประสบผลความสำเร็จได้รับชัยชนะ นะครับดีกว่าชิมชอบใช้คนละครึ่งอีกนะคุณจะเป็นผู้ชนะของคนที่เกิดในปีขาลคุณจะมีเสน่ห์มากไม่ต้องห่วงคนโสดก็จะมีคู่มีแฟนคนที่มีคู่แล้วคุณระวังนิดนึงอาจจะมีรถไฟชนกันต้องระมัดระวังจะมีมือที่สามเข้ามานะครับในดวงชะตานะเพราะฉะนั้นคุณรู้อย่างนี้แล้วคุณเร่งสร้างบุญสร้างกุศลเลยจะประสบผลความสำเร็จเพราะดวงชะตาคุณมีเกณฑ์ร่ำรวยนะครับฐานะชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นเพราะว่าดวงชะตาคุณจะมีโชคเกี่ยวข้องกับบ้านที่ดินที่อยู่อาศัยหลักทรัพย์ต่างๆคือเอาง่ายๆโชคลาภจะวิ่งเข้าหาบ้านคุณนะนะครับถ้าครอบครัวบ้านคุณเนี่ยนะมีทรัพย์สินเงินทองมีความมั่นคงมันก็ส่งผลให้ดวงชะตาคุณดีตามไปด้วยนะครับไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรเลยแต่คนที่เกิดในปีขาลดวงชะตาคุณต้องระวังช่วงประมาณปลายปี นะครับ อาจจะช่วงตั้งแต่ ตุลาพฤศจิกามาเรื่อยๆปลายๆนะครับ แต่ที่ระวังมากที่สุดก็คือช่วงเดือนธันวาคม ให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย มีแรงกดดันในช่วงนี้นั้นนิดนั้นนิดนึงในดวงชะตาของคุณ นะครับ ถ้าในด้านของการเงินการทองเนี่ยนะ การเงินการทองคุณก็จะมีเงินทองเข้ามา เงินทองก็จะไหลเข้าบ้านดีสบายสบาย การเงินเนี่ยส่วนใหม่ส่วนใหญ่เนี่ยจะหมดเปลืองไปกับค่าใช้จ่ายภายในบ้าน ภายในครอบครัวของคนที่เกิดในปีขาล นะครับ แต่การเงินคุณก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรคอยู่บ้าง ก็คือในช่วงเดือนมิถุนากับพฤศจิกายน สามเดือนนี้ให้ลองปัญหาเรื่องการเงินติดขัดนิดนึงในดวงชะตาของคุณ ส่วนนอกนั้นเงินไหลเข้าบ้านไหลมาเทมานะชาริติ และถ้ายิ่งไปกว่านั้นเนี่ยคนเกิดปีขาลเนี่ยนะครับ ถ้าคุณบูชามหายันกิเลนนกเต่าของอาจารย์เนี่ยมีสามสี คุณสามารถเลือกได้นะครับ สีใดสีหนึ่งก็ได้ หรือคุณจะเลือกบูชาทั้งสามสีเลยก็ได้ นะครับ เป็นมงคลทั้งนั้น สีดำคือค้าขายดี สีแดงคือร่ำรวยเงินทอง สีเหลืองคือมั่งมีสีสุขนะครับ ในดวงชะตา นะครับ แต่ถ้าใครสนใจบูชาทั้งสามสี อาจารย์ก็จะมีราคาพิเศษให้กับคุณไปให้นะครับ ความเป็นมงคล ถ้าคุณยิ่งติดหันหน้าทางทิศใต้ยิ่งร่ำรวยมากมาย ประสบความสำเร็จนะครับ อาจารย์ก็จะมีพระคาถากำกับไปให้ไปให้ด้วยนะ ฉะนั้นคนเกิดปีขาลคุณดีมากๆ ปีหกเจ็ด เด่นเรื่องเสน่ห์เมตตามหานิยม คุณจะประสบความสำเร็จได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เป็นเจ้าของกิจการของตัวเองในดวงชะตา นะครับ เอ่อ แต่ว่าการเงินต้องระวัง เพราะในดวงชะตาคุณมักเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ อาจจะมีเกณฑ์การรายจ่ายนู่นนี่นั่น แต่ก็ไม่ได้ส่งผลเสียหายตรงไหนนะครับ คุณจำไว้ถ้าคุณมีเกณฑ์การรายจ่ายต่างๆนะ ให้คุณจ่ายลงในลงทุนในเรื่องของทรัพย์สินต่างๆ ถึงจะดี หรือจ่ายเข้าบ้านของคุณจะดีที่สุดนะครับ จ่ายในเรื่องของการเพิ่มพูนทรัพย์สินบ้านของคุณให้มากยิ่งขึ้น อันนี้ก็ถือว่าเป็นผลดีจะมั่นคงนะ การเงินคุณจะไม่รั่วไหลไปไหนนะครับ คือเอาง่ายๆเนี่ยคุณจ่ายเงินเนี่ยซื้อทรัพย์สินเข้าบ้านเนี่ยดีที่สุดในดวงชะตานะครับ อันนี้ต่อมาจะมาพูดถึงดวงชะตานะครับของปีขาลเนี่ยนะ สิบสอง เดือนในแต่ละเดือนเนี่ยดวงชะตาคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง นะครับ โดยภาพรวม ฉะนั้นคนเกิดปีขาลเนี่ยตั้งแต่เดือนมกราคมเนี่ยถือว่าในเรื่องของการงานเนี่ยจะมีเกณฑ์การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะครับที่ดีแต่ให้ระวังในเรื่องของคำพูดนิดนึงในดวงชะตาของคุณนะ แล้วก็ในเรื่องของอุบัติเหตุฟืนไฟด้วยต้องไม่ประมาทนะครับ ในด้านของการเงินการทองถือว่าคุณจะได้รับโอกาสที่ดีๆนะครับ จะได้เงินมากขึ้นหรือโชคลาภมีเข้ามาก็ได้ ส่วนความรักคุณจะมีความสุขเป็นอย่างดีนะครับในครอบครัวก็มีความสุขคนโสดก็มีโอกาสที่จะมีคู่มีแฟนเข้ามาในช่วงนี้ด้วยเช่นกันนะครับต่อมาเข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์ถือว่าในดวงชะตาคนปีขาลเนี่ยนะคุณอาจจะมีปัญหาอุปสรรคเรื่องการงานมีเรื่องทุกข์อกทุกข์ใจนะครับมีความกังวลด้านการเงินเนี่ยนะคุณจะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนด้านการเงินเป็นอย่างดีนะครับส่วนในด้านของความรักเนี่ยนะคนโสดก็จะมีความรักที่สดใส นะครับส่วนคนที่มีคู่แล้วเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีบุตรมีลูกที่ดีนะครับต่อมาเข้าสู่เดือนมีนาคมเนี่ยคนเกิดปีขาลคุณจะได้รับมอบหมายงานหรือสิ่งที่รับผิดชอบใหม่ๆหรือผู้ใหญ่นะครับให้การส่งงานมาให้คุณก็ได้ส่วนด้านการเงินเนี่ยนะครับก็อาจจะมีเรื่องเสียเงินเสียทองนะครับไปกับในเรื่องของอุบัติเหตุในเรื่องของสุขภาพต้องระวัง ส่วนด้านความรักถือว่าคุณจะมีความสุขเป็นอย่างมากมีโอกาสได้ทำกิจกรรมร่วมกันร้องรำทำเพลงอย่างมีความสุขนะ ต่อมาเข้าสู่เดือนเมษายนคนเกิดปีขาลเนี่ยถือว่าการงานเนี่ยนะครับคุณจะมีอารมณ์เบื่อเซ็งนะแต่ดวงชะตาคุณมีเกณฑ์การเดินทางอย่างปุบปับนะครับในเรื่องของการเงินในช่วงนี้คุณอาจจะมีความสับสนมีความคิดวิตกกังวลในเรื่องของการเงินในช่วงนี้ส่วนด้านความรักเนี่ยนะครับถือว่าผู้ใหญ่เนี่ยจะให้การช่วยเหลือสนับสนุนนะครับด้านความรักให้กับคุณเป็นอย่างดีเป็นพ่อสื่อแม่ชักนะครับ ต่อมาในเดือนพฤษภาคมคนเกิดปีขาลถือว่ากิจการการงานในช่วงนี้จะต้องใช้ไหวพริบปฏิภาณใช้ความรู้ความแล้วก็ประสบการณ์ของคุณเนี่ยให้มาก นะครับถึงจะดีนะอาจจะมีคนที่คิดไม่ซื่อกับคุณมาใช้เล่ห์เหลี่ยมต่างๆนะครับมาหวังผลประโยชน์ต้องคิดให้รอบคอบนะในเรื่องของการเงินของคุณเนี่ยจะหมดเปลืองไปกับการดูแลรักษาสุขภาพหรือในเรื่องของการพยาบาลต่างๆในด้านของความรักคู่ครองของคุณก็จะดูแลเอาใจใส่คุณเป็นอย่างดี ต่อมาเข้าสู่เดือนมิถุนายนถือว่าการงานในช่วงนี้เนี่ยคนเกิดปีขาลนะครับคุณจะเป็นที่ยอมรับในสังคม นะมีคนให้ความสนใจและเชื่อถือในความรู้ความสามารถของคุณเป็นอย่างดี ในเรื่องของการเงินในช่วงนี้ถือว่าคุณจะมีรายจ่ายอยู่ นะครับเอ่อในเรื่องของการดูแลสุขภาพอย่างต่อเนื่องในเรื่องของความรักนะคุณก็จะมีความสุขเป็นอย่างดีนะ ต่อมาเข้าสู่เดือนกรกฎาคม คนปีขาลเนี่ยถือว่า คุณเนี่ยจะได้รับส่วนแบ่งในเรื่องของกิจการการงาน มีผลกำไรที่ดีอย่างมั่นคง และคุณสามารถนะครับนำสิ่งนั้นไปต่อยอดในเรื่องของการค้าการขายได้นะครับ คุณมีโอกาสได้ทำสัญญาเอกสารต่างๆ หรือธุรกรรมต่างๆเนี่ยเป็นไปในทิศทางที่ดี ในเรื่องของความรักถือว่าคุณเนี่ยนะครับจะรับการช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมจากคู่ครองเป็นอย่างดีนะครับ ต่อมาเข้าสู่เดือนสิงหาคมนะครับ คนปีขาลถือว่าดวงชะตาคุณจะมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานเป็นพิเศษนะ ถือว่าดี ในเรื่องของด้านการเงินเนี่ยคุณอาจจะมีเรื่องเสียทรัพย์สินเงินทองต่างๆ อย่างไม่คาดฝันนะ ในเรื่องของความรักในช่วงนี้คุณจะต้องใช้ความคิด ใช้เหตุใช้ผลให้มาก ไม่ควรใช้อารมณ์นะครับ อาจจะมีเกณฑ์การทะเลาะหรือมีเรื่องผิดใจกันบ้าง ต่อมาในเดือนกันยายนนะครับ ถือว่าคนเกิดปีขาลเนี่ยให้คุณขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพระประธานองค์ใหญ่ๆโตๆเนี่ยนะครับ ในพระอุโบสถ คุณจะประสบผลความสำเร็จสมหวังในด้านของตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงที่เปลี่ยนแปลงโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงานราชการด้วยใช่ไหมเอ่อส่วนด้านการเงินการทอง ถือว่าคุณจะมีเกณฑ์การรายจ่ายไปเกี่ยวข้องกับสังคมต่างๆ การเสียภาษี และในเรื่องของการเดินทางนะครับ ต่อมาในเรื่องของความรัก ถือว่าคนรักคู่ครองเนี่ยนะครับ จะเป็นคนที่ช่วยคิดช่วยสร้างนะครับ ให้ครอบครัวมีความสุขเป็นอย่างดีนะ ต่อมาเข้าสู่เดือนตุลาคมนะครับ คนเกิดปีขาลถือว่าคุณจะหมกมุ่นในเรื่องของการทำงานมากจนเกินไป เพราะฉะนั้นต้องบริหารจัดการเวลาให้ดี อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายได้นะครับ เพราะคุณหักโหมในการทำงานมากจนเกินไป ในด้านของการเงินเนี่ย ในช่วงนี้ถือว่าคุณอาจจะมีรายจ่ายนะครับ มีเรื่องติดขัดเงินทองเพราะผู้หญิงนะ ต่อมาในเรื่องของความรัก คนโสดก็มีโอกาสนะครับ ได้เปิดใจพูดคุยกันเป็นไปในทิศทางที่ดีนะ ต่อมาในเดือนพฤศจิกายนนะครับ ถือว่าดวงชะตาคุณต้องระวังในเรื่องของความเสียหายนะครับ ปัญหาต่างๆ ซึ่งเกิดขึ้นจากในเรื่องของงานอย่างไม่คาดฝันนะครับ ต่อมาด้านการเงินเนี่ยก็อาจจะมีงบประมาณในช่วงนี้จำกัด ในเรื่องของการใช้จ่ายเงินทองต่างๆ ก็ต้องวางแผนด้านการเงินให้ดีนะครับ ต่อมาความรักช่วงนี้คุณอาจจะมีเรื่องทุกข์อกทุกข์ใจความรักไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ต่อมาเข้าสู่เดือนธันวาคมนะครับ คนปีขาลถือว่ากิจการการงานเนี่ยจะผิดพลาดในการตัดสินใจเนี่ยทำให้โอกาสที่ดีๆเนี่ยหลุดลอยมือคุณไป เพราะฉะนั้นคุณจะต้องคิดให้รอบคอบในเรื่องของการงานนะครับ ส่วนด้านการเงินเนี่ยคุณจะมีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนด้านการเงินเป็นอย่างดี ส่วนมากจะเป็นผู้ใหญ่ผู้หญิงนะครับให้การช่วยเหลือคุณ ในเรื่องของความรัก ถือว่าอาจจะมีปัญหาอุปสรรค เพราะต่างฝ่ายต่างเนี่ยไม่ยอมซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นคุณจะต้องใจเย็นๆนะครับ อย่าใช้อารมณ์นะในเรื่องของความรักช่วงนี้นะครับ โอเคนี่ครบแล้วของคนที่เกิดในปีขาลประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วคนปีขาลถือว่าคุณเด่นมาก ยังไงก็สำเร็จเจริญรุ่งเรืองมีเสน่ห์ เป็นที่ยอมรับในสังคม พยายามสวดมนต์ไหว้พระสำคัญนะครับ ในดวงชะตาในปีนี้นะ เนื่องด้วยเทศกาลปีใหม่ฟ้าใหม่ ก็ขอให้คนที่เกิดในปีขาลคิดสิ่งใดสมหวังในทุกประการนะครับ เออ นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิป กดกระดิ่ง ให้กับอาจารย์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ ซิงเจียอยู่หยีซิงนี้หัวใช้อ่างเปาตัวตัวไกด์ตัวทางตัวทางตัวตัวทางนะครับ รวย